มาที่ไอกา กลับมาแล้วครับ
Melayu.
hasamoh โกมิน
เราจะสู้ไปด้วยกัน
โกมินชูดโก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 
เราคือฮีโร่ของทุกคน
เรียบร้อยครับทางด้าน
จะเอาชัยชนะกลับมา
ดวงสิดานทุก
เราถือกริดและปืนใหญ่อยู่บนเรือกอและ
ให้มาทัด ล็อกลงมาให้กับทางด้านอินเซนและแทงมายิงด้วยขวาโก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 
มัสยิดคือรือเซมีมนต์ขลัง ภูเขาทะเล อุดมสมบูรณ์ เราจะไม่ทิ้งกัน hasamohfootballclub อยู่ในใจตลอดไป สู้
ยิงลูกนี้เข้าไปครับทางด้าน นะครับทางด้านหมายเลข9ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับ ยิงลูกนี้แล้วก็เข้าไปครับผู้ตัดสินบอกขอทัดรักไปนะ อันนี้ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำ แล้วก็เซฟ
เราจะสู้ไปด้วยกัน เราคือฮีโร่ของทุกคน จะเอาชัยชนะกลับมา เราถือกริดและปืนใหญ่อยู่บนเรือกอและ
ไปครับ เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
มัสยิดคือรือเซ มีมนต์ขลัง